ท่านนายกคะในเรื่องเอ่อของน้ำท่วมภาคใต้อะตอนนี้มีการสั่งการอะไรเพิ่มเติมไหมคะหลังจากที่
เดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้จะลงพื้นที่นะคะพรุ่งนี้เลยเพราะว่าเอ่อเมื่อกี้ได้พิจารณากันเรื่องของ เอ่อ หน้างาน แล้วนะคะว่าสามารถเอ่อลงไปได้แต่ว่าขอการต้อนรับอย่างเป็นเป็นเป็นเซตเล็กมากๆนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะเดินทางกันลำบากในการที่ต้องเอ่อมารับหรืออะไรแบบนี้นะคะทางท่านท่านนายก ก็ได้ประสานในพื้นที่กับปลัดมหาดไทย ค่ะ
จะลงจุดไหนยังไงบ้างครับ
ลงจุด
เออเดี๋ยวขอ confirm อีกทีในเรื่องของสถานที่เป็นพรุ่งนี้ดีไหมคะเพราะว่าเออตอนนี้กำลังเช็คด้วยว่าไปตรงไหนได้
อืม
นะคะ
หลังครมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะประชุมครม.ก่อนแต่พรุ่งนี้น่าจะเลื่อนเวลาครม.เร็วขึ้นนะคะจะขอความร่วมมือว่าเร็วขึ้นแล้วก็หลังจากครม.จะไม่ได้มาสรุปให้ฟังอาจจะให้โฆษกรัฐบาล ค่ะช่วยเพราะจะไปเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน เราจะ confirm นครนครค่ะ นครกับสุราษฎร์ค่ะ
อืม
เห็นว่าหน่วยงานราชการน้ำท่วมเข้าไปบ้างแล้วอย่างโรงพยาบาลมีความกังวลยังไงบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทราบ นี่ทราบนี่ทราบข่าวว่าแต่ตอนที่อยู่ที่มาเลแล้วค่ะแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะเพราะว่าเนี่ยงานงานอันนี้ของของมาเลพอจบแล้วก็ เป็นงานใหญ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวรีบลง สองจังหวัดก่อนในตอนนี้ที่ได้ confirm มาแต่ว่าใน detail ต่างๆเดี๋ยวจะให้แจ้งพรุ่งนี้เช้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นไม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะทางทางท่านปลัดก็
เบื้องต้น
work อยู่
ต้องปรับแผนอะไรไหมครับเพราะว่าเหมือนมันมันหนักขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงมีการได้ประสานคุยกับทางผู้ว่าอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วนะคะปลัดก็มีการคุยกันแล้วก็คิดว่าเรื่องของความช่วยเหลือตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีมีพอในตรงนั้นนะคะแต่ว่าก็แน่นอนว่าตอนนี้พอได้รับข่าวจากไม่ว่าจะเป็นจากพี่น้องประชาชนเองส่งมาหรืออย่างเงี้ยค่ะก็พื้นที่ไหนก็ได้แจ้ง
อืม
ผู้รับผิดชอบทั้งหมดให้ลงณที่นั้นเลยนะคะอันนี้ก็พยายามจะ cover ให้ถูกพื้นที่ค่ะ
อุปสรรคเรื่องเส้นทางในการลงช่วยเหลือนี่มีบ้างไหมคะหรือได้
อะไรนะคะ
อุปสรรคอะค่ะอุปสรรคในเรื่องเส้นทางที่จะส่ง
ในในเรื่องการเดินทางมีมีแน่นอนนะคะ มีมีแน่นอนค่ะแล้วก็เออแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเออเตรียมในเรื่องของรถยกสูงอะไรก็ น่าจะน่าจะน่าจะไปได้เลยค่ะแต่ว่าต้องดูว่าพื้นที่ไหนที่เอ่อสามารถไปให้ได้มากที่สุดใกล้ที่สุดนะคะ
แสดงว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมตรงนี้ด้วยใช่ไหมในที่ประชุมครมอะค่ะ
แน่นอนค่ะมีการประชุมแน่นอน
ปัจจัยพื้นฐานในการช่วยเหลือประชาชนทั้งเรื่องน้ำมันหรือว่าเรื่องอาหารอุปโภคบริโภคนี่ยังเพียงพอในพื้นที่ไหมคะ
ตอนนี้ในพื้นที่ที่รับแจ้งมายังพอนะคะเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ที่ยังไม่หนักเท่าตอนนี้เนี่ยเราส่งไปเกินนะคะ ส่งไปเกินแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังยังได้รับรายงานว่ายังพออยู่แต่เดี๋ยวจะลงพื้นที่แล้วก็ดูหน้างานอีกทีว่าจะพอถึงประมาณเมื่อไหร่นะคะอันนี้ต้องดูแล้วก็จะได้มีการความช่วยเหลือส่งการ support ต่อเนื่องได้อย่างเป็นเป็นเป็นรูปแบบนะคะ
ค่ะ